สำหรับคลิปนี้ก็จะแนะนำเรื่องของบอร์ดอเนกประสงค์นะครับหรือ breadboard หรือ protoboard นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับซึ่งก็จะมี รูไข่ปลาอย่างเงี้ยเอาไว้ทดสอบทดลองวงจรนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการทดสอบทดลองนะครับทีนี้เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะครับไอ้รูพวกนี้มันมีความสัมพันธ์ยังไงนะครับไอ้ตัวเนี้ยจะไม่มีป้ายบอกเลยนะครับแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคืออะไร นะครับพลิกดูด้านหลังนะครับกรณีที่แกะโน่นแกะนี่ออกก็จะเห็นว่า เนี่ยฮะอันนี้แนวตั้งเนาะแนวตั้งหรือว่าคอลัมน์นั่นเองนะครับก็จะเป็นแท่ง นะครับโลหะยาวๆแท่งเงินยาวๆนะครับแบบนี้นะครับหลายๆแท่งซึ่งพลิกอีกด้านหนึ่งครับ มันก็จะเป็นรูๆดังนั้น5รูนี้ก็คือรูเดียวกันนะครับนี่นะครับ ก็คือ1 2 3 4อันน่าจะ20 น่าจะ30แล้วมั้งนี่นะครับ20 30ประมาณนี้ก็แปลว่ามันมีสมมติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ไม่รู้นับครบหรือเปล่า17รูนะ17มี17รูที่แต่ละรูขยายออกมามี5รู นะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะใช้ สมมติว่าให้ตัวนี้เป็นบวกนะครับให้ตัวนี้เป็นบวกก็แสดงว่าเราจะมีบวก5รู ใช่ไหมครับบวก5รู นะครับ เดี๋ยวข้ามไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่มีป้ายบอกอะไรเลยนะครับก็จะมีอยู่นะ1กับ A B C D อะไรก็ว่าไปมาดูนี่ดีกว่ามีสีสันนะครับ อันเนี้ยนะครับเขาก็จะ ค่อนข้างจะฟิกให้เรานะครับว่าเอ้ยข้างบนเนี่ยนะครับแถบ นี้แถบแดงข้างบนให้เป็นบวกนะครับให้เป็นบวกให้เอาแบตเตอรี่บวกมาเสียบแล้วก็ ตรงนี้ แถวแนวนอนนี้อย่าลืมนะครับมันมีแนวตั้งกับแนวนอนนะครับแนวตั้งกับแนวนอนอันนี้จะเป็นแนวนอนรูเดียวกันไปทั้งหมดส่วนโซนนี้นะครับจะเป็นแนวตั้งนะครับแนวตั้ง นะยกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เสียบแบตเตอรี่ถ้าเรายังไม่เสียบนะครับมันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเราก็ใช้ประโยชน์อย่างอื่นเขาแค่พิมพ์ให้เรา ใช้ให้เป็น <laughs> ให้สะดวกให้ง่ายนะครับ อย่างนี้ผมต่อแบตเตอรี่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ สายแดงนะครับก็คือขั้วบวกไปเสียบที่รูของที่เขากำหนดว่าบวกสายดำไปเสียบที่ลบที่เขากำหนดว่าเป็นลบนะครับห้ามเอาไปจิ้มแถบเดียวกันนะครับ ไม่งั้นมันจะช็อตนะครับ โอเคซึ่งเราจะเสียบตรงไหนก็ได้ทุกรูจะเป็นลบทุกรูจะเป็นบวกนะครับทุกรูแถวบนจะเป็นบวก ทุกรูแถวล่างจะเป็นลบโอเคนะครับอันนี้เรื่องของการเสียบใช้นะครับและเพิ่มเติมนี่ผมถอดออกแล้วกันนะ ผมออกนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ก็จะมี2ขาขึ้นไปนะครับอย่างตัวนี้มี4ขาตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มี4ขา นะครับเวลาเราเสียบใช้งานนะครับเราจะไม่เสียบอย่างนี้ โอเคไหม เดี๋ยวหันหลังให้แล้วกันนะครับจะได้ง่าย เนี่ย แบบนี้คือผิดครับ ถ้าเราเรียงเป็นแนวตั้งอย่างนี้นี่คือผิดเพราะว่าอะไรครับ ขามันไปรวมกันข้างล่างเห็นไหมขามันไปรวมกันข้างล่างนะครับขาไปรวมกันข้างล่างอย่างนี้คือผิดนะครับถ้าจะให้ถูกนะครับต้องแยกออกจากกันก็อย่างเช่นนี่ทำแบบนี้นี่คือแยกขาออกจากกันแล้ว นะครับอยู่คนละคอลัมน์อุ้ยโดนอะไรหรือเปล่า คู่ขาทะลุเดี๋ยวหารูใหม่ครับ นี่ฮะ เนี่ยคือแยกคอลัมน์ออกจากกันนะครับเพราะว่า อย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นขากาวขา Echo ขา trig ขา VCC นะครับถ้ามองเห็นเนาะเดี๋ยวมาใกล้ๆ เนี่ยขาซึ่งมันจะต้องแยกหน้าที่กันการเสียบแบบนี้เสียบถูกต้องครับ แยกคอลัมน์ขาใครขามันนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอา สาย jumper นะครับอันนี้ทดสอบเนาะ ทดสอบอย่างเช่น อันนี้ลบ นะครับลบ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ลบ นะครับ อันนี้บวก เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไปเอาไฟ จากบาร์พวกเนี้ยเนี่ยนี่โอเคเดี๋ยวเสียบเลยแล้วกันนะครับอันนี้เป็น บวกอันนี้เป็น ลบนะครับ แล้วอันนี้ก็เอาแบตเตอรี่เข้า บวกลบแต่อันนี้ห้ามเสียบนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบต9โวลต์นะครับส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์พวกนี้ นะครับมันจะรับได้แค่5โวลต์นะครับก็ต้องอ่านดีๆอันนี้ผมไม่เสียบนะผมให้ทำความเข้าใจว่าอะไรบวกลบแล้วก็โยงยังไงนะครับให้มันแยกกันได้อย่างนี้เวลาเสียบก็เสียบลงไปตรงๆดึงก็ออกดึงตรงๆไม่ต้องไปโยกนะครับโอเคหวังว่าจะเข้าใจนะครับ